ข้าวปุ้นพี่น้องข้าวปุ้น ปิ้งไก่ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบพ้อกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้อง เลิกเวียกเลิกงานแล้วก็มากินข้าวกินน้ำ ชวนพี่ชวนน้องกินตำบักแตงกับไข่ต้ม แล้วก็ไก่ ปิ้งไก่ ข้าวเหนียวข้าวปุ้นมีเพียบ <laughs> อาหารหลักอีสานบ้านเฮา อีสานแท้ๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ มามาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันเนี่ย ตำบักแตงครับ ไข่ต้ม กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง มา อยู่ไกลอยู่ไกลต่างประเทศในประเทศ มาแซ่บๆเหมือนกันเลยครับเด้อ ผักกาด ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียว จึงกึ่งคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับผม ไข่ต้ม แซ่บแบบอีสานพี่น้อง ปิ้งไก่ มา กินข้าวนำกันพี่น้อง ไผบ่ทันได้กินก็มา แต่งพาข้าวมากินพร้อมกัน เรื่องแซ่บ ข้าวปุ้นพี่น้อง ข้าวปุ้น อืม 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 อิ่มครับอิ่ม พ้อกันคลิปหน้าเวลาหิวเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ